โอเคกราบสวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการกล้วยติด GAME และตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมสำหรับทาสแมวต้องชอบแน่ๆเลยเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราแบบจะบอกเราเป็นน้องแมวนะก็ได้ไปนอนอยู่อ่าตรงแถวๆที่ก่อสร้างตึกใหญ่กันนะตึกสูงๆเลยอะเนาะไปนอนอยู่บนวัสดุก่อสร้างของเขาไงและไอ้เครนเนี่ยเห็นปะไอ้เครนเนี่ยตัวเนี้ยแม่งยกขึ้นมาบนชั้นสูงสุดของตึกตื่นขึ้นมาก็นั่นแหละ ต้องหาวิธีลงอ่ะแล้วเกมนี้ก็จะให้เราบังคับตัวเป็นแมวนะเป็นเป็นน้องแมวอ่ะซึ่งการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนแมวมากเลยนะ เพื่อนๆทาสแมวต้องห้ามพลาดเลยนะแต่ทาสแมวถูกใจสิ่งนี้เลยเหมือนทำมาแบบต่างกับไอ้นี่อยู่นะมันมีเกมคล้ายๆอยู่คือที่เราปีนใช่ปะให้เราปีนสูงที่สุดพอเราตกมาก็เริ่มใหม่อ่ะแต่อันนี้เป็นแบบย้อนย้อนทางไงสวนทางกันคือเอาแบบลงอ่ะคือลงแทนอ่ะไม่ขึ้นอ่ะลงอ่ะคือแบบแหวกเลยอ่ะแหวกเลยอ่ะ โอเคก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ไปโหลดใน Steam นะครับผมเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะตอนนี้ก็ มีเกมก็ตามนี้เลยครับชื่อเกมข้างบนหน้าจอ Only Way is Down โอเคก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผม ไป โอ้โห พี่มืด ดำปีเลยมืดแบบมืดจริงๆอ่ะ แล้วเราคือเราต้องลงยังไงต้องไปทางไหน อ่าแคตตี้ดูเซน กด E ว้าวนี่เป็น sense ของแมวว่ะพลังพิเศษของน้องแมว Cat Power ไปดิอยากกระโดดได้เลยอะ เฮ้ยแมวกระโดด หมับ ไอ้พ่อแมวกระโดดตึกสูงเก้าชั้นก็ไม่เป็นไรเลยสหายโดดไปได้ปะ บลัก เฮ้ยดูเสียงเพลง น้อง มองไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะมีเก้าชีวิตเดี๋ยว หกเจ็ดแปดเออว่ะ แม่งมาจำลองมีเก้า ไอ้ยังเหลือเจ็ดแล้ว แค่กดพลาดนิดเดียวเอง อย่าอย่าอย่าอุ้ยบอกมันแอบบังคับยากเหมือนกันนะเวลาแบบหักเลี้ยวแบบมุมแคบๆอย่างเงี้ย เชี่ยเหมือนเหมือนแต่การเคลื่อนไหวมันเหมือนน้องแมวมากเลยว่ะ คือเขาใส่เขาใช้ Capture Motion เนี่ย เรียกอะไรนะเทคโนโลยีที่แบบ จับการเคลื่อนไหวของแมวอะ ไปไป คือตอนนี้เราเหลือหกเจ็ดชีวิตแล้วนะแบบฟรีๆเลย เปรตเลย แบบ ระวังน้อง เฮีย แล้วนายขึ้นมาอยู่บนนี้ได้อย่างไร ไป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 กระโดด เฮ้ยตัวแม่งบิดจัดเลย เฮ้ย เราดูเสียงเพลง เฮ้ยมึงทำให้กูรู้สึกผิดมากเลย ทำไมเสียงเพลงฟังแล้วผมรู้สึกผิดเลยวะ เฮ้ยมาละมาละ เนี่ยต้องรักษา balance เอาไว้ให้ดีๆไปวิ่งวิ่งวิ่งเลยนี่ไงช่ำโชว์ช่ำ โชว์ประสบการณ์การเป็นแมวมา ยี่สิบปีของผม หักเลี้ยวเลยไปเลยพี่มืด เรียนน้องดำเรา การรักษา balance น่ะ ไม่โดดแล้วกัน <laughs> มันเสี่ยงเกินไป นะ เออมันก็ทำมาแบบ เหมือนแบบ สวนทางกับไอ้นี่เลยนะไอ้พวก คือเราปกติเราจะเคยเห็นไอ้เกมแนวเนี้ยปีนขึ้นใช่ป่ะเออแล้วพอร่วงปุ๊บเราก็ต้องเริ่มใหม่ ต้องปีนขึ้นมาใหม่อ่ะ เออนี่แบบทำสวนทางไงเราเป็นลงมั่งอ่ะลงแทนจะขึ้นเป็นลงอ่ะ เป็นน้องแมวอันนี้โดดได้ใช่ป่ะ เฮ้ยโอเคนะเพื่อนกูว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้เหี้ยกูเหลือสองชีวิตแล้ว คือเก้าชีวิตกูใช้คุ้มมากเลยอะยิ่งกว่าพูดอินบูทอีกอะนะ พอพอแบบกูถึงช่วงท้ายตึกแล้วผมถึงช่วงท้ายตึกแล้วผมจะเจอหมาป่าไหม <laughs> แบบนักล่าฆ่าหัว นี่ไงโดดเฮ้ยได้เว้ยไปมามา เดี๋ยวผมบอกเรามาแล้วเฮีย เราต้องรอด โดด โอเคไปไหนต่อ เฮียแล้วก็ที่นอนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมนายมานอนตรงนี้วะ ทำไมนายแบบไปนอนในตรง วัตถุดิบก่อสร้างของเขาว่าเขายกขึ้นมาแล้วนายจะลงยังไง น้องดำ ใช่โอ้แย่ละ โห อะไรเนี่ย ไปอย่างนี้เหรอ เฮ้ยได้เว้ยได้ไงเซนส์การเป็นแมวแบบมาแบบยี่สิบปีของผม ได้อยู่ไป เนี่ยไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นแมว นะมีเก้าชีวิตจริงๆว่าแมวจริงๆแม่งตายห่าไปแล้วล่ะ ตกขนาดนี้ เฮ้ยได้อยู่ถ้ามันถ้าไม่ถึงไอ้ช่วงไอ้ช่วงที่แบบต้องไต่ ไอ้เสาไอ้เสาโครงเหล็กอะ ไม่ตายหรอกเว้ย เฮ้ยแล้วก็แมวเกมนี้ไม่เปราะบางจังวะ เฮ้ยแบบตกขอบนิดหน่อยคือแกร็บ กระดูกหักย้วยทั้งตัวเลยย้วยไปเลยอะ ไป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  เนี่ยจนถึงตอนนี้ยังไม่ยากเกินไปนะไม่ยากก็เฮียละยังเหลือสองชีวิตแล้วกูเหลือสองชีวิตแล้วร้องไม่ยาก มันไม่ยากตรงโค้งตึกก็ดี ถ้าไม่มีอย่าบอกเลยว่าชิวๆ โถ่เอ้ยมียากกว่านี้ไหม ครานและหมอบ แมวหมอบ อ้าวติดอะไรวะโอเค ติดกระไดด้วย คือต้องไต่ไม้กระดานอ่ะอันนี้อันนี้เริ่มง่ายเกินละอันนี้เริ่มง่ายเกินละ นะพ่อหนุ่ม เชียวิ่งเลยมาโชคละโชคละ โชคโชนอ่ะ อ่า โอ้ ขอตั้งหลัก ตั้งหลักก่อน เดี๋ยวแมวจะบินละ สู่ความเวิ้งว้างโดดไปเลย นะลงมา อะไรวะ ติดติดติด โดด โดดอะ ไม่ตายใช่ไหม <laughs> ไอ้แมวกระดูกอ่อนชิบหายเลยย้วยเลย เชี่ยแมวเป็นของเหลวจริงว่ะ ดังคำพูดที่ว่าแมวเป็นของเหลวอ่ะ เออเปิดซิกเซนก่อนเซนแมวอ่ะ อืม เอาไงต่อ เออแมวเป็นของเหลวจริงๆ อ้าวให้เราเล่นอิสระแล้วเหรอ อาจจะมีเสียงพัดลมเข้าคลิปหน่อยนะเพื่อนนะ เฮียทางนี้เหรอ ลงไป เฮ้ย แล้วแต่จินตนาการ อะ โอเค ขามึงเปราะบางเหลือเกิน อ๋อ control เพื่อเหยาะแล้วเดินปกติได้โอเค เราจะไปทางไหนต่อ โดดไปเลยอะ ลุกเออ นึกว่าขาย้วยไปแล้วเดินมั้ง อย่านะอย่านะ <laughs> ถ้ายากอ่ะ ไอ้ชีวิตสุดท้ายแล้วนะ โดด เล็กจัด ได้แล้วได้แล้วเรียนแล้วชีวิตเดียวแล้ว โอ้โห ที่ทางมันช่างโหดร้าย ทางนู้นเหรอได้ เอ๊ะ รู้สึกมันมาผิดทาง เฮ้ยเริ่มใหม่เลย ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้น่าจะพอแต่เพียงเท่านี้นะก็มาคร่าวๆขำๆเลย <laughs> กับแมวแบบแมวเป็นของเหลวอ่ะกับแฮชแท็กแมวเป็นของเหลวนะย้วยเลย โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye นะครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเกมนี้ผมน่าจะเอาไปไลฟ์ด้วยนะ อืมมันมันน่าไลฟ์อยู่นะก็เวอร์ชันนี้เป็นยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะครับผมถ้าใครสนใจอยากเล่น ก็ไปโหลดใน Steam ได้นะครับตอนนี้มีให้โหลดเล่นฟรีอยู่นะเป็น demo โอเคไว้ละคลิปนี้ไปละบ๊ายบายจ้ะ